สวัสดีครับ วันนี้ผม Bundit Ungrangsee นะครับ ก็มา เพิ่งออกกำลังกายมานะครับ ก็อภัยให้ด้วยนะครับ หน้าตาก็โทรมๆนิดนึงไม่ได้แต่งอะไร ก็ อยากวันนี้อยู่ที่หน้าบัณฑิตยูนิเวิร์สนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนึงถ่ายกล้องไปช้าๆ แล้วก็ระหว่างที่ถ่ายผมก็จะพูดเล่าเรื่องด้วยวันนี้เป็นยังไงมาไงนะครับ โอเค วันนี้เรื่องของเรื่องคือมีลูกศิษย์เข้ามาเยี่ยมนะครับจริงๆผมเชิญเขาเข้ามาแหละ เพราะว่าประกาศไปใน กลุ่มลูกศิษย์ทั้งหมดเลยในไลน์นะครับบอกว่าใครทำกล้องวงจรปิดเพราะอาจารย์อยากจะสั่งอยากจะใช้ต้องมีกล้องวงจรปิด แล้วอยากจะอุดหนุนลูกศิษย์ตัวเอง ก็เลย แหมทันทีเลยครับ ก็มี <laughs> ดูชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามา เขียนเข้ามาเลยนะครับ ดีมากเลย โอเคเรื่องของเรื่องคือพอเขาเข้ามาเขาก็เล่าให้ฟังเขาเคยมาเข้าคอร์สของผมนะครับ ชื่อว่า branding for world markets แล้วก็ธุรกิจ100 ล้านพนักงานคนเดียว แล้วก็ผมก็เล่าแล้วก็ถามว่าตกลงเอาไปที่ สอนไปเนี่ยเอาไปใช้บ้างเปล่าเขาก็เล่าใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะเลยที่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะที่เป็นหัวใจของความการที่จะทำให้ธุรกิจสำเร็จนะครับ แล้วคนตกหลุมพรางอันนี้เยอะมากเลย นั่นก็คือเรื่องของพนักงาน คนส่วนใหญ่มักจะมีพนักงานเยอะเกินไปเดี๋ยวให้เขาเล่าดีกว่าเมื่อกี้เขาเล่าแล้วดีมากเลยมัน real ดีนะครับ มันไม่ได้เซตขายไม่ได้แบบว่า โอ้โหจะต้องไปโฆษณาอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับอ่ะอันนี้แนะนำตัวก่อน
ชื่อเทิดนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับพวก security ครบวงจรทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็ถามถึงว่าให้เข้าคอร์สอาจารย์แล้วได้เอาอะไรไปทำบ้าง มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมได้เห็นอย่างชัดเจนเลยคือเรื่องของพนักงานนะครับ
อืม
ถ้าดู ในซีดีอาจารย์ก็จะมีพูดถึงนะครับว่า แต่ก่อนหน้าเนี่ยผมมองว่าบริษัทที่ดีเนี่ยคือบริษัทที่ต้องมีพนักงานเยอะๆยิ่งพนักงานเยอะยิ่งเห็นว่าบริษัท
อืม
success
ใช่ใช่
แต่พอไปฟังในอาจารย์พูดนะครับ อาจารย์บอกเลยว่าการจ้างคนน่ะการทำธุรกิจที่ดีคือพนักงานน้อยๆแต่มีประสิทธิภาพคือจ้างก็กำไรแล้ว
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าอยู่ในเรื่องของแผนที่ธุรกิจส่วนชั่วโมงอันนี้นะครับ
เออ เออ
ผมฟังปุ๊บผมก็เลยมานั่งคิดว่าเออนะความเป็นจริงนะ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยก่อนฟังอาจารย์ผมมีพนักงานอยู่30 คนทั้งบริษัทเลยนะครับ ซึ่งมันเป็น fixed cost
เออ
ซึ่งต้องจ่ายแน่นอนทุกเดือน
ใช่แล้ว
พอผมมาฟังอาจารย์ปุ๊บเลยมานั่งวิเคราะห์ใหม่แล้วมานั่งเรียงความคิดใหม่ มาดูสิ่งที่เราได้รับจากพนักงาน กลายเป็นว่าคนยิ่งเยอะประสิทธิภาพต่อคนยิ่งลดลง
ใช่
แต่ว่ามูลค่าการใช้จ่ายกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แล้วอืม
นะครับเพราะมัน fixed cost เพิ่มขึ้นแล้วคนยิ่งเยอะค่าใช้จ่ายยิ่งเยอะตาม
ใช่
ที่เรามองไม่เห็นก็มีเยอะนะครับ
อืม
ผมเลยเริ่มที่ว่า ใส่ประสิทธิภาพในคนคือวิธีคนทำงานให้ได้ประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ไปปละละเลยเหมือนเมื่อก่อน
อืม
พอเราเริ่มใส่ความใส่ใจในคนเข้าไป กลายเป็นว่าบางคนที่ไม่มีคุณภาพก็จะอยู่ไม่ได้
อืม อืม เออใช่แล้ว
พอจะรู้สึกว่าเฮ้ย เขาเคยสบายเขาไม่ชอบอะไรลำบากไม่ชอบอะไรที่ต้องฝ่าฟันไป
ใช่ อ่าอ่า ใช่ใช่
ถูกไหมครับ
อืม
ก็กลายเป็นว่าเมื่อคนเหล่านี้เนี่ยเมื่อเราใส่คุณภาพเข้าไปอย่างที่อาจารย์แนะนำเนี่ยกลายเป็นว่าเราสามารถคัดแต่คุณภาพไว้ได้
เออ ถูกต้องคนที่อยู่ก็คือแต่คนที่มีคุณภาพ
ใช่ครับผม
คนที่ไม่มีคุณภาพก็อยู่ไม่ได้
ใช่ครับผม
<laughs> แล้วเราก็สบายใจขึ้นเราไม่ต้องเหนื่อยมาต้องมานั่งหาเงินเลี้ยงลูกน้องทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ จาก Fixed cost เงินเดือนอย่างเดียวนะครับเกือบล้าน
เออ ว้าว
เกือบล้านนะครับเพราะ30คนอาจารย์คิดดูคนเดือนเงินเดือนคนนึงเนี่ยขั้นต่ำก็20,000
อืม เออเออ
แต่มีมากกว่านั้นอีกถูกไหมครับจนวันนี้1ปีผ่านมาเหลือพนักงานที่มีคุณภาพเดียวจริงๆ8คน
เออ อืมอืม
8 คนค่าใช้จ่ายหายไป 60%
<laughs> ข้อนี้คือได้ไอเดียจากผมเลย
ใช่ครับแค่อาจารย์
แค่ไอเดียนี้ผมจะบอกเลยแค่ไอเดียนี้ไอเดียเดียวทำให้คุณธุรกิจคุณประหยัดเงินปีหนึ่งเป็นครึ่งล้าน60 600,000อะไรเงี้ยคือ 600,000ใช่ไหม 60%ของล้านหนึ่งก็ 600,000แล้ว
อ่ะครับ อ่ะฮะ ครับก็ปีหนึ่งก็เกือบ10 ล้านนะครับอาจารย์2
เออเออ
6 72 7 ล้านกว่า
ว้าว
ถูกไหมครับ
อืมอืมเออ
อ่ะฮะ แต่ประสิทธิภาพกลับเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ใช่ เออ
นะครับกลับเพิ่มขึ้นแล้วสิ่งที่ทำให้ผมได้ว่าเมื่อผมรับพนักงานคนต่อไป
เออ เออ
ผมต้องจ้างและกำไรอย่างที่อาจารย์บอก
ถูกต้องต้องไปเขาคือเงินเดือนเขาต้องเข้ามาแล้วทำงานให้เกินเงินเดือนเขา
ใช่ครับที่อาจารย์แนะนำ
เขา ใช่แล้ว
อ่ะฮะ
ตอนนี้พนักงานของผมก็เป็นอย่างนั้นทุกคนนะครับผมในผมไม่มีการรับพนักงานที่แบบว่ามาชิวๆมาแบบว่า เออไม่ทำงานเต็มที่อ่ะนะครับมานั่งกินแรงเพื่อนอ่ะพูดง่ายๆ
ครับผม ครับ
นะครับโอเคอ่ะแต่งี้ข้อแรกก็สำคัญสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับข้อนี้เนี่ยเป็นหลุมพรางเพราะคนส่วนใหญ่จะหน้าใหญ่คนที่เริ่มทำธุรกิจเนี่ยพยายามจะหน้าใหญ่อยากเห็นโอ้โหพนักงานเยอะๆตึกใหญ่ๆต้องตึกต้องสวยต้องอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกๆวันแม่งโคตรเหนื่อยทุกเดือนเหนื่อยสุดๆเพราะต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกน้องอันนี้ทำให้ทุกคนเป็นเจ้าของธุรกิจแต่เครียดนะครับเรื่องนี้เรื่องเดียวเพราะฉะนั้น ถ้าคุณต้องโฟกัสไปที่ profitability หรือการทำกำไรนะครับหรือการหารายได้ให้เข้าบริษัทเยอะๆนี่แหละแล้วก็พนักงานต้องมีประสิทธิภาพทุกคนผมสอนไว้ในชุดไหนมี2ชุดนะที่ผมแนะนำ คือธุรกิจ0ชั่วโมงและธุรกิจ จากใจกำไรที่สุดผมการันตีเลยว่า2ชุดนี้คุณฟังแล้วมันจะเปลี่ยนไอแค่มีไอเดียเดียวที่คุณโดนนะแล้วไปใช้นะโหมันประหยัดเงินให้คุณเป็นล้านๆอ่ะมันแค่ไม่กี่400กว่าบาทนะหรือลดบางทีก็ลดเหลือ300กว่าบาทมันคุ้มสุดๆอ่ะฟรีบวกกำไรอ่ะใช่ป่ะฟรีบวกกำไรป่ะ
ใช่ครับก็
ซื้อ
ฟรีไม่รู้เปล่าไม่รู้ผมกำไรบานเลยครับ
<laughs> โอเคสุดท้ายนี้เราสองคนก็ขอลากันไปแค่นี้นะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนแล้วอวยพรทุกคนให้รักกันเยอะๆ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ